มาถึงริมทะเลแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งที่ละ โอ้โหพี่น้องจ๋าแต่บ่กล้าลงไปเด้อเพราะแพรบ่ได้ใส่สุดบ่ได้ใส่หยังใส่รองเท้าแตะมาจ้ะ นี่ค่ะทะเลสวยๆนะคะ คนก็เยอะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องพามาเที่ยวอีกแล้วนะคะ มาเที่ยวกับครอบครัวบุญลูกสาวลูกชายกำลังมา วันนี้ลูกสาวลางานมาเที่ยวกับแม่กับลุง กับอ้ายกับน้องกับพ่อพี่น้องจ้ะยาลูก สวยมาก งามปะ งามเนาะ
สวย
<laughs>
ถ้าไม่ทำลงยูทูบหรอ
ก็ทำเหมือนกันลูก ถ่ายสองอย่างทั้ง YouTube ทั้งแฟนเพจอันนี้เป็นเรียว เรียว <laughs> นะเพิ่งลุงกับน้อง สวยสวยจะสวย สวยงามตามท้องเรื่องนะคะคุณนะ โอ้ <laughs> แต่ลมแห้งหนาวอยู่